ท่านวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมเรียนเชิญพระอาจารย์ครับซ้อมเสมือนจริงหนึ่งครั้งครับขออนุญาตนะครับ
กระหม่อมพระราชทานตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงที่ชุมนุมสงฆ์ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาสใน
ท่านประธานจะได้ถวายผ้าพระกฐินแด่พระสงฆ์รูปที่สองแล้วก็ถวายเกณฑ์ปาติโมกข์ แล้วกับ
ริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงมนตรีว่าการ กระทรวงการพัฒนาสัง สัมมาสัมพุทธัสสะ
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,549,999 บาท
ปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังโย สุขี ที อายุโก โย สุขี ทีอายุโกภวะสตุมาเตภวะ